ข้าแต่พระเจ้า เวลานี้และวันนี้ลูกเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเชื่อว่าลูกทั้งหลายเป็นผู้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์ แล้วเวลานี้ลูกเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่จะอธิษฐานเผื่อบ้านเผื่อเมืองของพวกเรา ซึ่งเป็นบ้านเมืองที่เรารักยิ่งคือประเทศไทยของเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่ามันเริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกรอบหนึ่งแล้วในปลายปี และพระบิดาเจ้าข้าสิ่งนี้ทำให้ผู้คนในประเทศของลูกทั้งหลายนั้นเกิดความตกอกตกใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกไม่สบายใจ และรู้สึกอยู่ในความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่เรารู้ว่าในฐานะที่พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์ เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์และเป็นบุตรพระเจ้า เป็นผู้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์นั้น พระเจ้าไม่ได้ทรงประทานความขลาดกลัวให้กับพวกเรา แต่พระองค์ทรงประทานความกล้าหาญให้กับพวกเรา ที่จะเข้ามาเพื่อที่จะอธิษฐานเผื่อบ้านเผื่อเมือง สำหรับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้ พระบิดาเจ้าข้าและเราทั้งหลายจะใช้พระวจนะของพระเจ้าในการอธิษฐานสำหรับบ้านเมืองนี้บนพื้นฐานแห่งพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งพระคุณพระเจ้า บัดนี้เดี๋ยวนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นผู้มอบสิทธิอำนาจนั้นให้กับพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสตชนแล้ว ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และไม่ไม่ปรากฏว่าต่อไปเบื้องหน้าเราเป็นเช่นไร แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าได้รับการสำแดงให้กับเราเข้าใจเราจะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น บัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ที่เราฟัง ตัวเลขระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยของเรานั้น มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะเยอะและน่ากลัว แต่เรารู้ว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะเราทั้งหลายถ้าเราพูดอธิษฐานโดยความเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จะทรงกระทำตามพระวจนะนั้นได้ บัดนี้ให้เราทั้งหลายที่เป็นคริสตชน เป็นคริสเตียน เป็นบุตรพระเจ้า พวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่ต่างๆในประเทศไทยของเรา เป็นคริสเตียนที่รักประเทศไทย ขอให้เราพวกพวกเราทั้งหลายเข้ามาอธิษฐานวิงวอน อธิษฐานโดยความเชื่อ อธิษฐานโดยสิทธิอำนาจที่มีร่วมกับพระเยซูคริสต์ พวกเราทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าร่วมกัน คริสเตียนที่มีความเชื่อร่วมกันกับพระคุณของพระเจ้านี้ เมื่อเขาเข้ามาอธิษฐานโดยใช้ความเชื่อบนรากฐานแห่งพระวจนะ ความเชื่อนั้นจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์และอิทธิพลของพระเจ้าที่ดีกับประเทศไทยของเรา บัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นศิลาและบนศิลานี้พระเยซูก็สร้างคริสตจักรของพระองค์ขึ้น เพื่อพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรก็หาไม่ได้ พระองค์ทรงมอบกุญแจต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้กับพวกเราแล้ว ดังนั้นสิ่งใดที่เรากล่าวห้ามในโลกใบนี้สิ่งนั้นจะถูกกล่าวห้ามในพระเจ้าด้วย สิ่งใดที่เรากล่าวอนุญาตในโลกนี้ สิ่งนั้นจะถูกอนุญาตในพระเจ้าด้วย บัดนี้เราในฐานะที่เป็นคริสตจักรที่ถูกสร้างโดยพระเยซูคริสต์ เราในฐานะที่เราถูกสร้างบนศิลาที่มั่นคงคือพระเยซูคริสต์เจ้า เราสั่งผูกมัดไม่อนุญาตให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า จะแพร่ระบาดในวงกว้าง เราสั่งผูกมัดว่ามันต้องถูกจำกัดวงไม่ให้เผยแพร่ไปในวงกว้างและถูกจำกัดวงถูกจำกัดวงลงมาเรื่อยๆโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์ผ่านทางทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างบัดนี้เราขอสั่งอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าว่าไม่อนุญาตให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนมันตุ้มขึ้นมาในจังหวัดจังหวัดหนึ่งซึ่งมันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแต่เราสั่งบัดนี้และเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ไม่อนุญาตให้เจ้าที่เป็นเชื้อโรคโควิด ถูกกระจายในวงกว้างเจ้าต้องถูกจำกัดวงโดยผ่านทางพระคุณพระเจ้าและคำอธิษฐานนี้และพระเจ้าเสริมเรี่ยวแรงและกำลังให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกๆคนเสริมเรี่ยวแรงและกำลังให้กับ เจ้าหน้าที่รัฐบาลทุกคนที่จะมีกำลังจากสวรรค์เบื้องบนเป็นกำลังและสติปัญญาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งให้เขาสามารถ จำกัดวงนี้ได้และเขาสามารถทำได้โดยความลื่นไหลพระองค์ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ในเขาได้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในทุกคนและทุกสิ่งแล้วและสิ่งต่อไปนี้ที่เราจะอธิษฐานกล่าวอนุญาตในโลกใบนี้คือประเทศไทยของเราเราสั่งอวยพรให้เกิดการชำระจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าจะอวยพรประเทศไทยของเราที่จะ ไม่มีการระบาด ในวงกว้างและข้าแต่พระเจ้าแม้ปีนี้พวกเราทั้งหลายต้องเดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความมืดมิดและความตายคือการเกิดระบาดของโควิดทั่วโลกและเราเดินผ่านหุบเขาแห่งความตายผ่านปี สองพันยี่สิบ แต่เราจะไม่กลัวสิ่งเหล่านั้นทั้งสิ้นเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเราพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงตรัสว่าพวกเราทั้งหลายต้องเดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความตายแต่พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าพวกเราทั้งหลายนั้นจะอยู่ในหุบเขาแช่อยู่ในความตายนั้นแต่พระองค์บอกว่าพวกเราทั้งหลายจะเดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความตายไปนั้นและได้เจอแสงสว่างและการจัดเตรียมขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จัดเตรียมโต๊ะอาหารต่อหน้าต่อตาบรรดาศัตรูของพวกเราศัตรูนั้นมาจากอีกมาจากอีกอาณาจักรหนึ่งคืออาณาจักรแห่งความมืดที่นำโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในแผ่นดินโลกเพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่เข้ามาขโมยลักฆ่าและทำลายไม่ได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์เป็นเจ้าชีวิตเป็นเจ้าของที่เป็นแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตฉะนั้นแล้วโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่มาจากอีกฟากหนึ่งที่ตรงข้ามกับพระองค์บัดนี้พระเจ้าทรงตรัสในพระวจนะว่าพระองค์สามารถจัดเตรียมโต๊ะอาหารต่อหน้าต่อตาบรรดาศัตรูที่อยู่ในโลกมืดนั้นได้พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารต่อหน้าต่อตาบรรดาศัตรูของพวกเราและพระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารแห่งชัยชนะความชื่นชมดีสันติสุขให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราบัดนี้ขอบคุณพระเจ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะเป็นปีที่พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารแห่งชัยชนะโต๊ะอาหารโต๊ะอาหารแห่งการเฉลิมฉลองโต๊ะอาหารแห่ง การมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บนั้นเพราะว่าโดยกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงให้มีกฎเกณฑ์แห่งการตรงกันข้ามเกิดขึ้นในจักรวาลนี้นั่นคือเราจะเจอความมืดก่อนแสงสว่างบัดนี้ปีนี้เราเดินผ่านความมืดปีหน้าเราจะเจอแสงสว่างอันยิ่งใหญ่เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าบรรดาผู้ที่อยู่ในความมืดและความตายจะเห็นแสงสว่างยิ่งใหญ่และแสงสว่างนั้นจะส่องรอบๆเขาขอบคุณพระบิดาเจ้าเรารู้ว่าทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาเพื่อให้เกิดผลดีแก่ทุกคนที่พระเจ้าทรงรักคือมนุษย์ทุกคนบนแผ่นดินโลกทุกคนบนแผ่นดินประเทศไทยของเราเราเห็นอย่างหนึ่งว่ามันมีสิ่งดีเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งที่เป็นความตายพระบิดาเจ้าข้าเราเห็นสิ่งดีคือการ เกิดการเก็บข้อมูล Data ของประชากรทั่วประเทศไทยของเราซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเราเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นคือ คนใช้มือถือและอินเทอร์เน็ตได้เก่งขึ้นเราเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นคือ มีการเปลี่ยนแปลงการเร่งปฏิกิริยาให้เราทั้งหลายเข้าสู่โลกดิจิทัลได้เร็วและดีขึ้นและทุกคนใช้มันเป็นแล้วเราขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกิดการระบาดที่สมุทรสาครนั้นพระผู้เป็นเจ้าพระบิดาจะก่อให้เกิดผลดีแก่ แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยของเราพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์อย่างน้อยๆเราจะเห็นว่าเขาจะได้การดูแลที่ดีขึ้นและการดูแล และระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้นขอบคุณพระองค์เพราะพระเจ้าทรงรักคนต่างด้าวต่างเมืองในประเทศไทยของเราพระองค์ทรงรักทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างบัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราสถาปนาแสงสว่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราขอบคุณพระเจ้าชีวิตของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตนิรันดร์จะเทลงมาอยู่เหนือประเทศไทยของเราพระบิดาเจ้าความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นพระคุณของพระองค์นั้นจะยิ่งใหญ่กว่า ความมืดมิดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ข้าแต่พระเจ้าฤทธิเดชและฤทธิอำนาจที่ชุบพระเยซูคริสต์เจ้าให้เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นฤทธิเดชนั้นเราขอกล่าวอนุญาตในแผ่นดินไทยว่าฤทธิเดชแห่งการชุบพระเยซูคริสต์เจ้าให้เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นขอฤทธิเดชนั้นพระเจ้าทรงเทลงมาอยู่เหนือประเทศไทยของเราที่จะชุบธุรกิจที่ตายไปแล้วให้กลับคืนชีพที่จะชุบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นั้นจะกลับมามีชีวิตใหม่อยู่ในแสงสว่างและพระสิริของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุดคือพระจิตเจ้าบัดนี้พวกเราทั้งหลายเป็นดั่งศิลาที่มีชีวิตข้าแต่พระเจ้าเราเป็นปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติอันบริสุทธิ์และเป็นผู้ที่ได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะประกาศพระเกียรติคุณขององค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เรียกเราออกมาจากความมืดเข้าสู่แสงสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราเป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณและข้าแต่พระเจ้าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นบนแผ่นดินสวรรค์และบนแผ่นดินโลกนั้นพระเยซูพระผู้เป็นเจ้าพระบิดามอบให้กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วบัดนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชีวิตของพวกเราเราทั้งหลายจึงมีสิทธิอำนาจนั้นร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์ในการกล่าวผูกมัดสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและสั่ง สิ่งดีๆคือการอวยพรลงมาเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าปรากฏณที่ใดสถิตและเมื่อพระเยซูเจ้าทรงสถิตณที่ใดปรากฏณที่ใดชีวิตของพระองค์ก็เกิดขึ้นณที่นั่นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงไปที่ใดมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นเพราะพระองค์มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับชีวิตและชีวิตอย่างครบบริบูรณ์เขาทั้งหลายคือมนุษย์ที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินข่าวสารแห่งพระคุณนี้เขาจะรับชีวิตที่ได้รับ สิ่งดีๆจากพระเยซูผู้เป็นพระเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระวิญญาณสุดข้าแต่พระเจ้าเพราะพระเยซูมาเพื่อ มนุษย์จะได้รับชีวิตได้อย่างครบบริบูรณ์ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตพระองค์นั้นอยู่ในพระบิดาและพระบิดาอยู่ในพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเยซูคริสต์ได้ไปหาพระบิดาเจ้าแล้วและทรงประทับเบื้องขวาพระบิดาเจ้าและบัดนี้พวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนก็ได้อยู่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์และได้ประทับที่นั่งเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าในสถานแล้วและจากตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจเป็นตำแหน่งแห่งความเชื่อเป็นตำแหน่งแห่งพระพรขอบคุณพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นเถาองุ่นและพวกเราทั้งหลายเป็นแขนงเราติดสนิทในพระเยซูคริสต์เราเป็นผู้เกิดผลมากสิ่งที่เราพูดคิดและกระทำและอธิษฐานเผื่อประเทศชาติที่เรารักยิ่งนั้นก็เป็นพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้อธิษฐานผ่านปากความคิดจิตใจของพวกเราขอบคุณพระบิดาเจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายไม่ได้รับวิญญาณที่มาจากโลกแต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะรู้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานกับเราคือพระองค์ประทานสิทธิอำนาจร่วมกันกับพระบุตรพระเยซูคริสต์เรามีจิตสำนึกของพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเราจึงมีความเชื่อของพระเยซูคริสต์เจ้าข้าแต่พระเจ้าเพราะเราทั้งหลายเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเราทั้งหลายแล้วเราจึงอธิษฐานโดยความเชื่อของพระเยซูคริสต์เจ้าได้พวกเรามีความมั่นใจเช่นนี้ในพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เพราะความสามารถอธิษฐานนี้ไม่ได้มาจากตัวเราเองแต่เป็นความสามารถในการที่มาจากพระเจ้าผู้ทรงประทานให้พวกเราสามารถเป็นผู้ปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่ตามตัวอักษรที่เขียนไว้แต่เป็นไปตามพระวิญญาณข้าแต่พระเจ้าเราจึงพูดอธิษฐานสิ่งนี้ด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่งพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชีวิตของเราขอบคุณพระบิดาเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์เจ้าเราทั้งหลายจึงเป็นของพระเยซูคริสต์เราจึงเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นผู้รับมรดกของพระเจ้าตามพระสัญญาและมรดกของพระเจ้านั้นคือสิทธิอำนาจที่พระเยซูทรงชิงกลับมาให้กับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระคริสต์แล้วเราจึงใช้สิทธิอำนาจนั้นเพื่ออวยพรเพื่อนมนุษย์และเพื่อนบ้านพวกเราที่เป็นบุตรพระเจ้าเราเข้ามาร่วมกันอธิษฐานเผื่อประเทศชาติที่เรารักเผื่อเมืองที่เรารักขอบคุณพระองค์สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ตลอดทั้งปีมีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติของเราข้าแต่พระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงปราบทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และพระองค์ประทานพระคริสต์กับคริสตจักรคือพวกเราทั้งหลายให้เป็นเจ้านายเหนือทุกสิ่งที่ไม่ดีเราจึงสามารถสั่งผูกมัดสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในเมืองไทยคือโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะไม่มีการระบาดในวงกว้างมันต้องถูกจำกัดวงโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสตจักรเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ซึ่งได้รับความครบบูรณ์จากพระองค์แล้วเอเมน พระบิดาเจ้าทรงกระทำให้เรานั่งด้วยกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาเจ้าทรงกระทำให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรค์ในพระเยซูคริสต์เราจึงสามารถอธิษฐานร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าได้ฤทธานุภาพของพระเจ้าทำภารกิจอยู่ภายในเราให้เรามีความปรารถนาที่จะอธิษฐานเผื่อบ้านเผื่อเมืองอวยพรประเทศชาติของเราให้ได้รับพระพรเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของมนุษย์ทุกคนพระเจ้าพระบิดาทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทรงทำการผ่านทุกสิ่งและทรงอยู่ในมนุษย์ทุกคนขอบคุณพระบิดาเจ้าที่พระเจ้าจะทรงเคลื่อนไหวผ่าน ผ่านทีมแพทย์พยาบาลสาธารณสุขพระองค์จะทรงทำการผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในประเทศไทยของเราให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่การแพทย์ทุกคนได้รับการอวยพรได้รับการเสริมสร้างเรื่องจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้เขาไม่รู้จักพระเจ้าแต่พระเจ้าก็อยู่ในเขาและพระองค์ทรงสามารถทำการผ่านทุกๆสิ่งได้ผ่านคำอธิษฐานที่พวกเราที่เป็นคริสเตียนที่ช่วยกันอธิษฐานทุกๆวันพระเจ้าจะทรงกระทำให้เกิดผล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 ได้รับพระพรทุกๆคนจงได้รับพระพรจากพระเจ้าคือทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยไม่ว่าชาวต่างด้าวหรือไม่ว่าคนไทยทุกๆคนได้รับพระพรจากพระบิดาเอเมนและพระเจ้าทรงยกพระนามพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระนามเหนือนามทั้งปวงเพื่อทุกชีวิตในสวรรค์และแผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่ากราบพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระเจ้าทรงกระทำการผ่านในพวกเราเพื่อให้เราทั้งหลายมีความประสงค์ที่จะอธิษฐานตามชอบพระทัยของพระเจ้าและความชอบพระทัยของพระเจ้านั้นพระองค์ไม่ปรารถนาให้เกิดความตายหรือสิ่งที่เป็นความเจ็บป่วยพระเจ้าปรารถนาให้เกิดชีวิตและเกิดความเจริญรุ่งเรืองในประเทศชาติที่เรารักยิ่งบัดนี้ในฐานะที่เกิดวิกฤตการณ์ระบาดของโควิด เราทั้งหลายลึกๆเรามีความกลัวแต่พระเจ้าบอกว่าให้เรามีความเชื่อและความกล้าหาญจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนเป็นพ่อของทุกๆคนและทุกๆสิ่งพระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดจงดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อบัดนี้เราสถาปนาความเชื่อให้เกิดขึ้น กับพวกเราที่เป็นคริสเตียนและอธิษฐานโดยความเชื่อว่าทุกสิ่งจะเกิดผลดีในปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ ที่เราจะออกจากหุบเขาเงาแห่งความมืดมิดและความตายขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงกระทำให้พวกเราที่เป็นคริสเตียนเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์เราก็แสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับเบื้องขวาพระเจ้าขอบคุณพระบิดาเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งแล้วขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานขอวิงวอนให้กับทุกๆคนขอบพระคุณสำหรับพระพรของพระเจ้าสำหรับทุกๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่ปีหน้าต้นมกราเรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเศรษฐกิจจะดีขึ้นเศรษฐกิจได้รับการชุบชีวิตให้เป็นขึ้นมาจากความตายขอบคุณพระเยซูคริสต์เพราะเศรษฐกิจนั้นสำคัญกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์แต่ละคนรวมทั้งตัวลูกเองที่เป็นคริสเตียนที่อยู่ในเมืองไทยนี้ด้วยข้าแต่พระเจ้าเมื่อ เมื่อทุกคนได้รับพระพรเศรษฐกิจได้รับพระพรลูกทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรในประเทศไทยก็ได้รับพระพรด้วยเช่นกัน เมื่อเราอวยพรผู้อื่นพระเจ้าก็จะอวยพรพวกเราเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานมีความกลัวให้กับพวกเราแต่ทรงประทานจิตใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนให้กับพวกเราพระเยซูเป็นผู้ช่วยเราให้รอดข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงประทานพระคุณนี้ให้แก่เราในพระเยซูคริสต์ก่อนเริ่มต้นกาลเวลาขอบคุณพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทุกสิ่งจะเจริญขึ้นในพระคุณและความรู้ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยรอดของพวกเราพระบิดาเจ้าข้าพระวจนะกล่าวไว้ว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังมากและเกิดผลเสมอบัดนี้เราทั้งหลายเป็นเป็นผู้มีจิตสำนึกแห่งพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์นั่นเป็นจิตสำนึกของผู้ชอบธรรมเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ชอบธรรมที่แท้จริงที่ทรงมอบความชอบธรรมให้กับเราเพราะพระเจ้าพระบิดาทรงกระทำพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงไม่มีบาปให้รับบาปเพื่อเห็นแก่พวกเราที่เป็นคริสเตียนเพื่อเราทั้งหลายที่เพื่อเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนจะเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์และเมื่อเราทั้งหลายมีจิตสำนึกว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานตั้งแต่ต้นเทปนั้นจะมีพลังมากและเกิดผลอย่างแน่นอนเอลียาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสภาพเหมือนพวกเราท่านได้อธิษฐานอย่างจริงจังขอไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึงสามปีกับหกเดือนบัดนี้เราก็อธิษฐานเหมือนอย่างที่ท่านเอลียาที่เป็นมนุษย์นั้นเราอธิษฐานด้วยความเชื่อด้วยความจริงใจและด้วยความมั่นใจว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เราสั่งอธิษฐานผูกมัดไม่อนุญาตให้การระบาดโควิดจะเกิดขึ้นในวงกว้างพระบิดาเจ้าข้ามันจะต้องถูกจำกัดวงขึ้นมาทุกวันทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระบิดาเจ้าข้าตัวเลขของการติดเชื้อ มันจะดูน้อยลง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 ทุกวันขอบคุณพระบิดาเจ้าและเมื่อเราและเมื่อท่านเอลียาอธิษฐานขออีกครั้งหนึ่งสวรรค์ก็ให้ฝนและแผ่นดินก็ผลิตพืชผลของมัน พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณสุดพระองค์ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าเองและทรงตั้งให้เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นอาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ขอให้พระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปคือพระบิดาพระบุตรพระวิสุทธิ์เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายพระองค์เป็นผู้ดำรงชีวิตอยู่พระองค์ได้ตายไปแล้วแต่นี่เนี่ยพระองค์ยังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจพระเยซูเป็นผู้ถือกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแดนคนตายเมื่อพระองค์ทรงถือกุญแจแห่งความตายและแดนคนตายพระองค์ทรงสามารถที่จะหยุดยั้งความตายได้และเราทั้งหลายที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเราใช้ถ้อยคำนี้ซึ่งเป็นถ้อยคำที่เป็นกุญแจแห่งสิทธิอำนาจอธิษฐานเผื่อไม่ให้เกิดการระบาดและความตายที่นำการทำลายทางเศรษฐกิจมาอีกต่อไปบัดนี้พวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นบุตรพระเจ้าและเราเชื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์เราใช้สิทธิอำนาจของคำอธิษฐานนี้ร่วมกันกับพระบุตรพระเยซูคริสต์เราเชื่อว่าพระบุตรพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตและเป็นผู้ที่อยู่มีชีวิตอยู่ในเราเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานที่เราพูดออกไป นั้นเป็นความเชื่อของพระบุตรพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเรา มันเป็นคำอธิษฐานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นคำอธิษฐานที่บริสุทธิ์และชอบธรรม เป็นคำอธิษฐานที่มีพลังและฤทธิเดช ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูมาเพื่อเราทั้งหลายจะมีชีวิตและมีอย่างครบบริบูรณ์ ข้าแต่พระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจะมีต้นไม้แห่งชีวิตออกดอกออกผล สิบสอง ชนิด และมัน <coughs> ใบของต้นไม้นั้นมีอำนาจในการรักษาโรคของบรรดาประชาชาติ บัดนี้ต้นไม้แห่งชีวิตก็คือพระเยซูคริสต์มาเป็นชีวิตของเราแล้ว และเราทั้งหลายได้มีสิทธิในต้นไม้แห่งชีวิต และ ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นมีอำนาจของการรักษา ใบนั้นก็คือคำอธิษฐานที่พวกเราที่เป็นคริสเตียนที่ได้รับพระคุณของพระเจ้าก่อนชาวบ้านนั้น ใช้สิทธิอำนาจนั้นอธิษฐานเผื่อบรรดาประชาชาติ ก็คือเผื่อ บ้านเผื่อเมืองของเรา ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงฟังถ้อยคำอธิษฐานนี้ ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูเป็นประตูของแกะทั้งหลาย พระองค์เป็นประตูผู้ใดเข้ามาทางพระองค์คนนั้นจะรอดและเขาเขาจะเข้าออกและพบอาหาร และพระเยซูคริสต์มาเพื่อมนุษย์ ที่กำลังยากลำบากอยู่จะรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระเยซู พระองค์เป็นผู้ประทานแม่น้ำแห่งชีวิตให้กับพวกเราทั้งหลาย คือทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา เราจึงมีความเชื่อ เราจึงอธิษฐานด้วยความเชื่อ เมื่อพระเยซูถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลก พระองค์ก็นำทุกๆคนมาหาพระองค์ บัดนี้ขอบคุณพระเจ้าคำอธิษฐานตลอด เวลาที่ใช้เวลาสักพักใหญ่ในการอธิษฐานนั้น พระบิดาเจ้าข้าพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกคนที่เข้ามาดูเทปนี้จะอธิษฐานตามได้ พระบิดาเจ้าข้าเราใช้ความเชื่อร่วมกันกับพระเยซูคริสต์และกับพี่น้องคริสเตียนที่เข้าใจตระหนักรู้ว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ เขาเป็นผู้มีพระคุณของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมล้นนั้น เขาอธิษฐานด้วยถ้อยคำพระเจ้าแล้วเกิดผล บัดนี้ขอบคุณพระเจ้าที่คำอธิษฐานเผื่อการระบาดของโควิดนี้จะเกิดผล เพราะว่า ถ้อยคำของเจ้าเป็นฤทธานุภาพเป็นฤทธิเดชมีพลังและอำนาจมาก ถ้อยคำของพระองค์จะไม่ออกจากปากของพระองค์อย่างสูญเปล่าจะแต่จะสำเร็จผลตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าใช้ไปให้เกิดผลอย่างแน่นอน บัดนี้เราสถาปนาว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูคริสต์นั้น มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนแผ่นดินไทยนั้นได้รับพระพรแห่งการเยียวยารักษา ขอบคุณพระบิดาเจ้าเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราจะไปต่อได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พระบิดาเจ้าข้า เพราะว่าถ้าประเทศไทยรอดลูกทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่อยู่ในประเทศไทยก็รอดไปด้วย พวกเราจะรอดไปด้วยกัน เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดแต่เพียงพระองค์เดียว เพราะพระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้น ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ประเทศไทยของเราจะได้รับความรอดพ้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าของจักรวาลและโลกใบนี้ ขอบคุณพระบิดาเจ้าสถาปนาเรื่องนี้ด้วยสิทธิอำนาจแห่งพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรพระจิตเจ้า ทรงรักทุกสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงสร้าง และพระองค์ทรงสร้างผู้คนในแผ่นดินโลกขึ้นมา พระองค์ไม่ปรารถนาให้เกิดความตายกับมนุษย์ทุกๆคน บัดนี้ขอบคุณพระเจ้าผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นศัตรูในความมืดนั้นจะถูก ถูกทำให้พ่ายแพ้ไปและพระผู้เป็นเจ้าของเราจะเป็นผู้มีชัยชนะข้าแต่พระเจ้ากฎแห่งการตรงกันข้ามนั้นมันบอกว่าจะต้องเกิดสิ่งไม่ดีก่อนแล้วเกิดสิ่งดี ความมืดมาก่อนแสงสว่างข้าแต่พระเจ้าและโดยตามกฎแห่งการตรงข้ามปีหน้า จะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าปีนี้เราผ่านความมืดไปแล้วและแสงสว่างอันยิ่งใหญ่จะส่องสว่างท่ามกลางผู้คนในประเทศไทยของเราขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทุกคนที่ได้เข้ามาฟังเทปอธิษฐานนี้และคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียนที่บังเอิญหลงเข้ามานั้นเขาจะรับการยกชูขึ้นตามถ้อยคำของพระเจ้าที่ลูกสถาปนาเขาจะรับพระพรจากการฟังถ้อยคำพระเจ้านี้และเขาจะมีความเข้มแข็งและกล้าหาญและรับกำลังใจอย่างใหญ่หลวงในพระนามของพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณในพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้เป็นชีวิตนิรันดร์ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่พระเยซูทรงรักมนุษย์ทุกคนและมนุษย์ทุกคนถูกพระองค์ทรงสร้างขึ้นทั้งสิ้นเพราะพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกๆสิ่งไม่มีสิ่งใดเลยที่พระผู้เป็นเจ้ามิได้สร้างและพระเจ้าทรงรักทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าพวกเราจะถูก restoration ถูกอวยพร และได้รับพระพรจากพระบิดาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ขอบคุณที่ประเทศไทยของเราจะรอดไปด้วยกันโดยคำอธิษฐานของลูกที่เป็นคริสเตียนเป็นคริสตชนเป็นบุตรพระเจ้าโดยคำความจริงใจที่ลูกวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจ ทุกคนประเทศไทยของเราจะรอดไปด้วยกันพระเจ้าจะเมตตาให้ประเทศไทยของเราเศรษฐกิจปีหน้าจะต่อไปต่อได้เราจะไม่อดตายแต่เราจะได้รับพระพรอย่างอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าเพราะพระวจนะกล่าวในพระธรรมสดุดีบทที่สามารถพระเจ้าทรงสามารถจัดเตรียมโต๊ะอาหารต่อหน้าต่อตาบรรดาศัตรูของพวกเราอย่างอัศจรรย์ขันน้ำของพวกเราก็ล้นไหลอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงของพระผู้เป็นเจ้าจะติดตามเราไปตลอดชีวิตของเราขอบคุณพระบิดาเจ้าที่พระเจ้าทรงรักคนไทยทุกๆคนรวมทั้งตัวลูกเองด้วยที่เป็นผู้อธิษฐานเผื่อ สำหรับสถานการณ์โรคระบาดนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะได้รับพระพรแห่งชีวิตชีวิตเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้รับครบทุกพื้นที่ในชีวิตทางด้านเศรษฐกิจการงานการเงินสันติสุขในครอบครัวขอบคุณพระบิดาเจ้าในพระนามของพระเยซูเจ้าเอเมน